สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่มินเนี่ยนเมลไอเลิฟยู channel นะครับแล้วผมจะกิน ข้าวอันดับแรก
มามามา
แล้วทีนี้จะกินข้าวแล้ว จำไว้นะครับหนูหนูน้องๆว่าจะกินอาหารทุกครั้งไม่ว่าจะเปิดมือหรือว่ากินช้อนต้องล้างมือให้สะอาด แล้วก็เช็ดให้แห้ง จำไว้นะครับเด็กดีเด็กดี
อ่าไหนไหนลองฟัง
เด็กดีเด็กดี ก็มาถึงการกินแล้วนะครับทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อืมอร่อย อร่อยมากๆนะครับคุณผู้ชม
มาแกะให้
เอา โอเคนะครับขอตัวลาไปกันนะครับเมื่อกลับมาพบกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ